เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควา สัก กุ เกสุวิหรติกปิละวัตถุสมิงมหาวนีมาตา มหตาภิกขุสังเคนะ สิทธังปัจฉมัตเตหิภิกขุสังสเตหิสัพเพเหวะอรหัตเตหิ ทะสหิจะโลกาทุ ธาตุหิ เทวตา เยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง สัทธนายะภิกขุสังฆจะ อัฏฐโขจะตุนังสุตวา ส กายิกานังเทวนังเอตทะโหอิยังโขภควา สักเกสุวิหรติ <coughs> กปิละวัตถุสมิงมหาวนี มหตา ภิกขุสังเคนะ สิทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพ เหวะ อรหัตเตหิสทะสหิจะโลกธาตุ หิเทว ตา เยภุยเยนะ สันนิปติปตตาโหติภควันตัง สัทธนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะ สังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจ เจกะคาถา พาเยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยะธามปินามะภะละวา ปุริโสสัม สัมมิชิตังวาพาหัง ปสาเลยยะ ปสาละติงวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอัตตลาหิ ตา ภควโตปุระโตปา ตุระหังสุอัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัจฉสุเอกมันตัง ทิฏาทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปะ วะ นัสสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมหิหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะตันกันติ อัฏฐโขปะอปราเทตวาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อภาสิ ตัตตะภิกขโว สมาทะหังสุง จิตตังอัตตโนอุชุกะ มะตังกังสุสารถีวะเนตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติปัตถิตาติอัฏฐโขอปาราเทตเวเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาทังอิภาสิ เชตวาขีลังเจตวาปาริสัง อินทขีลังโอจัจจะมะเนชาเตจะลันติสตวะสุทธาวิ มะลาจักขุมะ ตา สุ สุทันตา สุสูนาคาติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยกิมกิมจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคะมิสสันติอปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายัง ปะ ริปูริสันตีติอัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยปุยเยนะภิกขเวสะทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิป ติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุง อตีตมัฏฐานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอต ปะ ละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุง เสยทาปิไมหังเอตะ ละมะหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเต สัมปิภควันตานังเอตะ ปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภมิสันติเยยะถาปิไมหังเอตะละหิ อาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามาหิกิต ตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทนิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถะอาสาธุกัง มะนะสิกะโลทะภาสินมะสามิติ เอวังพันเตติเตโขเตภิกขุ ภควโตปัสสัสโสสุง ภควาเอตะสะโวจะ สิโลกะมะนุสสากัสสามิ ยักขาภูตัง อัฏฐสิตาเยสิตาคิริคัพพะลัง ปะหิตัตตาสมาหิตา ปุถุสา สีหาวะริสีนา โลกะหังสาภิสัมพุทโน โอทาตะมะนะสุทธา วิปัสสัน นะมะนาวิลา ภิญโญปัจจะสะเต ภยัสสวา วะเนกาปิละวัฏเว ตะโต อา อามันตะเย สัทธา สาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตาเต วิชานะ นาถะภิกขโว เตจะอัปปะ มะ กะลุง สุตวาพุทธพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณัง อะมะ นุสสานังทัสสนัง อัปเปเกสะตะมัท ทักขุงสหัสสัง อัฏฐังสัตตะลิง สะตังเอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะนุสสะสุง อัปเปเกนัตตะมัทธักขุง ทิสาสัพพาภุยาอะหุง ตัสสะสัพพังอภิญญายะ วะวิคิตวานะ จักขุมาตโตอามันตะยิทัสสาสาวเกสารเนละเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชินาทะ ภิกขุขโวเยโวหังจิตตะยิสามิ กิลาหิ อะปุนุปปะโสสัสสะ หัสสาวะยะคา ภุมมากาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังชะสะสัสสา เหวะมะตา ยักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง สาตาคิลา ติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง อิจเจเตโสภะสะ สหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง เวสามิตาปัจจสตตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง กุมพิโลราชคะหิโก เวปุ ลัสสะ นิเวสนังพิญโยนัง สะ ตะสหัสสังยักขานัง ปิ ปะยิลิปาสิติกุมพิโลราชคะหิโกโสปาคะ สะมิติงวะลังบุริมันจะทิสังราชา ทะทะทุรัตโถปะสาสิ สติคันทัพพานังอิทธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัส สะปะหะโวอินทมานา มหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลัง ทักขิหินังจะทิสังราชาวิหุ พะโลโห ตัปปะสาสติกุมพันธานัง อาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโว อินทมานา มหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลังปัจฉิมาปัจฉิมัจจะทิสังราชา วู วิรูปโขปัสสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอิทิอินทมนามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลัง อุตตรัจจะทิสังราชากุเวโรปัปปสาสติ ยะขานังอาธิปติ มหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมมิติงวลังปุริมะสติ ทะ ตะลัตโถทักขิ เนนะ วิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโร อุตตรัง ทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจะ ตุโลทิสา ทัพพัพพะมาลาอันทกุ วะเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทา ทาสาอาคูวัจจนิกาสัท ธา มายากุเรนทุกุเวเรนทุ นินจะวิทุโตสหะ จันทโน กามเสโทจะ กินนุนัตถุนินันทุจะ ปานาโทอูป มัญโยจะ เทวสุโตจะมะมาตะลิ จิตตะเสโนจะคันพัมโพนะโลราชาสโนสะโพ อาคูปัญจสิโข เจวะติมพะลูสุริ ยะวัจจะสาเอเตจันถีจะ ราชาโนคันทัพพา สห ราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง อะถาคูนาสภานาคา เวสาลาสหจันชกา กัมพพัสสตลาอาคู ปายาคาสหยาติภิยามุนา ทะ ตะรัฏฐาจะอาคูอานาคายสสิโน เอราวัณโนมหาลา นาโคโสปาคะ สมิติงวลัง เยนาคะเช ราเชสหสา หะลันติสัพพาชิกานิขิ สุวิทวัจจักขุเวหา ยะสาเตวะชะมัจฉะปัตตาจิตลาสปัตนาอิอิติเตสะมา นามังอภยันตทา นาคะราชานะมาสิสุปันนะโต เขมะมะกาสิพุทโธ สันหาริ วาจาหิ วุ ปะหะยันตา นาคาสุปัญญา สะละ นะมะกังสุพุทธัง ชิ ตา วชิระหัตเถนะ สมุทธังสังทังอสุราสิตา ภาตะโลวาสวัตเตเสเต อิทธิมันโตยัสสิโน กาละกัญชา มหาภิกสมา อสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปะ หา ลาโม นะ มุจีสหตัสสา สะลิ ปัตตาตินังสัพเพเวโรจะมานากายัสสันหิตวาภะลิงเสนัง ลาหุพันตะมุปาคะมุงสมาโยธิสาพันตันเตภิกขุนังมะมิติงวลัง อาโปจะเทวาปะทวีจะ เตโชวาโยตะถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะ ยักสะสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสสิโนสะ เถเตสหทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง วิทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะเทเวยะมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยันสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปปุลักขิตา นักขขันตานิปุ ลักขันตวา อาคูมันทะภะลาหกา วะสูนังวาสะโวเสโถสักโคปาคะปุรินทะโส ทะ เฉติสหทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชะละมะทิสิลา ลิวะอลินทกาจะโลโลชาจะอุมาบุพนิพาสิโน วะลุนาสหธรรมาจะอุตตะอุตตะ อัจจุตาจะอเนชกาสูเลยยะลุจิลายาคู อาคูวาส วะเนสิโนสเตเสเต ทะสักถากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลังสมานา มหามสมมานามานุสามานุสุตตมา ทิฏฐาปสูติกาอาคูอา อาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูละหะ โยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคา อาคูเทวยสัสสิโนสเตเสเตสะทัสสะ ทัสสะทากายาสัพเพมานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังไม่มิติงวลัง สุกากะลุมหาอรุณา อาคูเว คะ นะสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวา วิจิขินา สทา มัตตาหาละคะชา มิสกาจะยัสสสิโน ทะนะยะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวิสสติ ทะเสเตสะ ทะสะถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจะยัสสสิโนลมลัมพิตากาพิตกา ลามะเสธาภิโชติมานา จะอิอาสิวา นิมาละ นะละติโนอาคูอัฏฐาคู ปะนะนิ มิตา ทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังมะมิติงวลัง สัตสีเตเทวนิกายาสัพเพนะนัตตวนิโน นามัน วะเยนะอัคคันฉุเย จัตเถทะสิสาสหปะอุทธชาติมัคคิ ขีลัง โอคะตินนะ มะ นาสวัง ทิเขโมคะตะลัง นาคัง จันทังวะ อสิตาติ ตังสุภมาปะละมัตโต จะอุปาอิทธิมันโตสหสนังกุมาโลติ โส จะโสปาคะสมิติงวลังสหัสสะพรหมโลกานัง มหาพรหมาภิติปติอุปะอุปปันโนชุติมันโต ภิยะสะมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสลาอาคูปัญ เจกวัสสวัตติโนเตตัส สะมัชฌโตอาคูอาลิ โตปะวัต ลิโต เตจะสัพเพ อภิกันเตสินเทเทเวพมะพมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะ กัน หัสสะมันทะทิยัง เอทะคันหะทะพันธะทะ ลาเคนะพันนะทะมัตถุวิโวสมันตาปะริเวเลทะ มาโว มุต จิตถะ โกจินังอิตินัตถะ มหาเสโน กันหะเสนังอ เปยะสิ ปานินาตะละมหัจจะ สะ สะลังกัตวานะ ภีระวัง ยักขาปะวุสโพ เมโข ทะนะยะโสโตสะวิชิโก ตะทาโสปุจจุทาวัตติสังกุโธอะอะสะยัง วะสี ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวิวัคขิตวานะจักขุมาตโตอามันตะเยสัทธาสาวเกสารณีละเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชา นะถะภิกขโวเตจะอัปปะ มะ กุลง สัตวาพุท ธัมสะลาละนังวีตะลา เคหิปักกามุง เนสังโลมัมปิ มิชะยุงสัพเพวิชิตะสังคามา พายาตีตาสะมะ สะ ยะสัสสิโนโมทินติสหภูเตหิสาวกาเตชะเน สุตาติ